มาแล้วครับปี้น้อง ปะกั๋นแหมแล้ว สายกิ๋นครับ สายกิ๋น เชียงรายหวานเจี๊ยบครับผม แบบนี้นะ วันนี้เนี่ยน้ำยาป่าครับ น้ำยาป่าเลือดไก่ ใส่ลูกชิ้นป๋า ชิ้นป๋าของเยาวราชครับ แต๊หรือปลอมหัว มากิ๋นด้วยกั๋นเด้อปี้น้องเด้อ โอ้ ฮ้อนๆ นี่แข็งแล้วนะครับ ก็เผ็ดถึงใจ๋ครับ เผ็ดถึงไต เค็มถึงไต นี่อากาศฮ้อนครับ โอ้ แดดออกเจ๊าขนาด ขนาดเป๋นก๋าน 6 โมงนะ แดดไปแล้ว มา มาครับ มาเด้อ มาเด้อ เข้าด้วยกั๋นครับ หวานเจี๊ยบ